โห ชาแนลนี่มันตัวใหม่ล่าสุดที่เพิ่งออกเลยนะ
ใช่แล้วนี่บอกเลยว่าในประเทศเนี่ยเรามีเข้ามาไม่กี่เครื่องเองนะป๊าป๋าก็หาให้เรามาจนได้อ่ะ
เท่าไหร่นะชาแนล
อย่ารู้เลยปะเก่ารู้ไปแล้วก็ไม่มีปัญญาซื้อหรอกมามาพวกเรามาถ่ายรูป up status กัน 1 2 3 ชีส อัพเลยดีกว่า
เออ แล้วกิจกรรมจิตอาสาวันพรุ่งนี้พวกเราไปกันครบไหม
ไปสิ เราอยากทำความดีให้สังคม พ่อเราสอนว่าถ้ามีโอกาสให้รีบทำเลยนะ
อีปลาเก๋าจะตื่นเต้นอะไรนักหนาแค่ไปกวาดลานวัดเองร้อนจะตายถ้าครูไม่บังคับเราไม่ไปหรอก
แต่ก็ดีนะชาแนลพวกเราจะได้ถือโอกาสไปเที่ยวด้วยกัน
ไปเถอะนะชาแนล พวกเราไปกันทุกคนเลยนะขาดเธอไปคงไม่สนุกแน่ๆเลย
ไปก็ได้ไปก็ไป ทุกคนคะตอนนี้ชาแนลมาบำเพ็ญประโยชน์ทำจิตอาสาอยู่ที่วัดปกนะคะอากาศดีมากใช่ไหมจ๊ะเพื่อนๆ
ชาแนลมาช่วยเราฝากกันได้ไหมเสร็จแล้วค่อยถ่ายต่อ
น้ำฝนมาเข้ากล้องแล้วยิ้มสิยิ้ม
ชาแนลอย่าเห็นแก่ตัวสิพวกเรากวาดกันมาตั้งแต่เช้าแล้วนะ
พอแค่นี้ก็ได้ทุกคนค่ะชาแนลขอตัวไปช่วยเพื่อนๆก่อนนะคะ มามาถ่ายรูป up status กัน ดูสิข้าวกลางวันเรามีอะไรน่ากินบ้างเดี๋ยวเราขอถ่ายรูปลงเฟซบุ๊กก่อน
โอ้น่ากินจังเลย ข้าวไข่เจียว
ไข่ที่ถูกเจียวก็เหมือนเราคนเดียวที่ถูกใจมาทานข้าวกลางวันกันนะคะจุบุจุบุ อีข้าวไข่เจียวใครจะไปกินลงแหวะ
อ้าว แล้วเมื่อกี้คืออะไร ยังบอกอยู่เลยว่าน่ากิน ถ้าไม่กินเราขอนะ เราชอบกินข้าวไข่เจียว
ชาแนลชาแนล อัพ status ตลอดเวลาอย่างนี้ คนอื่นเขาก็รู้กันหมดสิว่าเราทำอะไรอยู่ที่ไหน
ก็ใช่นะสิแล้วไงจะไปสนใจทำไมว่าใครเขาจะรู้ดูสิคนกดไลค์เพียบเลย รอป๊าป๊ามารับกลับบ้านอยู่ ฮ่าอยู่คนเดียวเหงาเลย
โอ้แรงก็รถอีกเนี่ยโอ้
อ้าว
อ้าวนั่นมันน้องชาแนลคนสวยและรวยมากนี่นาจะไม่กลับบ้านอีกเหรอ
เอาพี่เมฆสวัสดีค่ะชาแนลกำลังนั่งรอป๊าป๊ามารับกลับบ้านอยู่
ว้าวนี่มันโทรศัพท์รุ่นใหม่นี่นาพี่เขาดูหน่อยได้ไหมอะ
ไม่ได้นะพี่เมฆเอามา
แหมแค่นี้ทำเป็นห่วงแต่ว่าแต่น้องมีสัก100 200ไหม
ไม่มีถึงมีก็ไม่ให้ พี่เมฆเป็นคนขอทานเหรอ หนังสือก็ไม่เรียน ถึงมาเที่ยวขอเงินคนนิสัยไม่ดี
แหมเด็กบ้านี่กล้าดียังไงมาว่าฉันเอามานี่เลยนะฉันรู้ว่าแกมีหรือถ้าไม่มีก็เอาโทรศัพท์มาก็ได้นะจะขายได้หลายตังค์อยู่
ไม่ได้นะพี่เมฆ
มาเลยโดนเดือดโดน
ชาแนลลูกพ่อลูกหนีอะไรมาลูก
ป๊าป๊าหนูกลัว
อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้เรากลับบ้านกันก่อนนะพรุ่งนี้พ่อจะคุยกับคุณครูให้
ดิฉันจะรีบจัดการเรื่องนี้ให้เร็วที่สุดนะคะคุณพ่อ ไม่ต้องห่วงค่ะ ทางโรงเรียนของเราความปลอดภัยของนักเรียนต้องมาเป็นอันดับแรกค่ะ
ขอบคุณครับผอ
ดิฉันก็อยากจะขอความร่วมมือจากคุณพ่อด้วยนะคะ ทางโรงเรียนของเราไม่มีนโยบายให้นักเรียนนำโทรศัพท์หรือของมีค่ามาโรงเรียน เท่าที่ครูทราบข้อมูลจากครูและเพื่อนๆของน้องชาแนล น้องชาแนลก็แอบนำมาบ่อยๆค่ะ แล้วก็โพสต์อยู่บ่อยๆเหมือนกัน อันตรายนะคะคุณพ่อ
ผมต้องขอโทษผอด้วยนะครับ ที่ไม่เคยสนใจและไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าการที่ผมสนับสนุนลูกแบบนี้ จะทำให้เป็นอันตรายกับลูกคราวหน้าผมจะตักเตือนและไม่ให้ชาแนลนำโทรศัพท์มาโรงเรียนอีกครับ
หนูขอโทษค่ะผอ ขอโทษค่ะป๊าป๊า ต่อไปนี้หนูจะระมัดระวังและสื่อโซเชียลให้มีสติ ไม่โพสต์อะไรแบบนี้อีกแล้วค่ะ